สวัสดีครับพวกเราบริษัทลอนคิงครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกล้องวงจรปิดและก็เครื่องบันทึกของแบรนด์ DGF นะครับผม ซึ่งจะมีเรานำเข้ามาอยู่สองรุ่นครับ มีกระบอก แล้วก็มีทรงโดมแล้วก็มีเครื่องบันทึก ซึ่งกล้องจะมีสองรุ่นก็คือจะเป็นรุ่นโดมนะครับ ไอ พี ดี สองสาม แล้วก็กระบอกจะเป็น ไอ พี ดี สองสาม นะครับผม เป็นกล้องที่มีความละเอียดอยู่ที่สองล้านพิกเซลนะครับผมหรือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ที่เราคุ้นเคยกันนะครับผม นะฮะ ขนาดการเปลี่ยนไฟล์เนี่ยอยู่ที่ เอช สองห้า หรือจะปรับเป็น เอช สองสี่ ก็ได้ครับผม อินฟราเรดอยู่ที่ สามสิบ เมตรครับทั้งสองตัวนี้ครับมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด นะครับผม สามารถปรับโหมดย้อนแสงก็ได้ครับเพราะมันเป็นโหมด ดี ดับเบิลยู ดี อาร์ นะครับนะครับหรือจะลดความละเอียดของกล้องลงก็ได้ ให้เหลือ หนึ่งจุดสาม ล้าน เก้าสิบ พี หรือให้เหลือให้ลดลงเหลือที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือหนึ่งล้านพิกเซลก็ทำได้ครับให้มัน match กับเครื่องบันทึกเรานั่นเองครับผม ซึ่งผมได้ทดลองและเอามาใช้กับ เป็นแบรนด์มาดึงภาพเข้ากับตัว Hikvision เอามาดึงภาพกับเครื่องตาหัวหรือว่า ยี่ห้ออื่นที่เป็น ONVIF ก็ภาพก็จะได้ปกติครับผมนะครับนี่ เยี่ยมไหมนะครับตัวเล็กๆแต่ว่าคุณภาพคับคั่งมากครับผม แล้วก็ สามารถเนี่ยใช้ไฟจาก พี โอ อี ก็ได้นะฮะ รองรับโหมด พี โอ อี นะครับ หรือจะใช้ไฟจากอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ก็ทำได้ครับ ในทั้งสองรุ่นนะครับโหมด พี โอ อี นะครับผม เห็นครับ เดี๋ยวจะจะมาให้ดู เวลาดึงเข้าไปเอตัว Hikvision จะขึ้นภาพนะ เปลี่ยนจากเครื่องบันทึก DGF มาดู Hikvision ดูครับ อ่าเห็นไหมครับภาพมาปกตินะครับ ใช้ได้นะครับผม นี่ครับ สุดยอดไหมนะครับราคาถูกมากครับและช่วงนี้ที่สั่งซื้อจะได้ราคาพิเศษพิเศษเลยนะครับ นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับลอนคิงจับจำหน่ายแต่เพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยณตอนนี้ครับเนี่ยกล้องรุ่นพวกนี้ คุ้มค่ามากครับช่างต้นการันตีความคุ้มค่าครับผม นะครับสวัสดีครับ